สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ทุกคนนะครับผม ครับวันนี้ก็ พามาชมข้าวดอนะครับ ข้าวดอพันธุ์อะไรนะแม่
กอเดียว
ข้าวดอกอเดียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวดอนะครับ ตอนนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่8ตุลาคมนะครับ ตอนนี้คือข้าวแก่ ค่อนข้างมากแล้วนะครับ น่าจะไม่เกิน 4-5 วันก็สามารถเกี่ยวข้าวได้นะครับ ตอนนี้เป็นข้าวดอกอเดียวนะครับ ตอนนี้เรากำลังรดน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำเยอะมากนะครับ ฝนก็ตกนะครับ ความสูงเขาก็อยู่ราวๆ150นะครับ ตอนนี้150ไหมครับ
150
ก็ข้าวมันถึงตาไง คือข้าวเนี่ยเขาไม่ใช่ข้าวเตี้ยนะครับเขาเป็นข้าวสูงนะครับ ข้าวสูงเป็นข้าวนาปีทั่วไปนะครับผม นี่ จะให้ดู รวงนะครับรวงใหญ่มากนะครับ
เต็มทุก
รวงดีเม็ดดี มากเลยครับไหนโชว์หน่อย นี่ รวงเขาดีเม็ดดีมากๆเลยนะครับ
เต็มทุกเม็ด
นี่นะครับ
เต็มทุกเม็ด
เราว่าจะทำพันธุ์ข้าวนะครับ พันธุ์ข้าวข้าวดอนะครับปีนี้
เต็มทุกเม็ดเลย
นี่อันนี้คือเป็นข้าวเหนียวนะครับ เราจะเกี่ยวมาอาทิตย์หน้านะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เราจะเกี่ยวอาทิตย์หน้านะครับ นี่ข้าวก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ตอนนี้ข้าวกำลังนั่นดีเสมอกันดีมากๆนะครับ เราพามาอัปเดตให้ชม ข้าวกอเดียวของเรานะครับ ที่เราจะเกี่ยว ภายในเร็ววันเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ส่วนพันธุ์อื่นก็ยังไม่แตกก็ยังไม่ ออกรวงนะครับ จะมีข้าวพันธุ์นี้ที่ออกรวงก่อนเขานะครับ ออกรวงแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือข้าวเหนียว กอเดียว เม็ดเดียวหรือกอเดียว กอเดียว
ข้าวเหนียวดอกอเดียว
ข้าวเหนียวดอกอเดียว มันเกิดมาจากข้าวกอหนึ่งใช่ไหม ก็พันธุ์ข้าวเราได้มาจากกาฬสินธุ์นะครับอำเภอเขาวงนะครับผม เราก็เลยเอามาทดสอบในพื้นที่ของดรีมแลนด์ของเรานะครับ ว่ามันจะตอบสนองต่อพื้นที่ของเราไหม แต่เบื้องต้น ที่เราเห็น คือการตอบสนองในการเจริญเติบโต การตอบสนองต่อการกินปุ๋ย การตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมของ ดรีมแลนด์ฟาร์มนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆ ก็รอดูว่า หลังจากเกี่ยวไปแล้ว รสชาติจะเหมือนที่เขาวงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูกายภาพภายนอกเบื้องต้นเนี่ยเม็ดเต็มดีมากนะครับ คือค่อนข้างดีเลยนะครับ ต้นก็เสมอกันดีนะครับ <coughs> ใช้ปุ๋ยน้อยมากเลยนะครับ ข้าวแปลงนี้ใช้ปุ๋ยน้อยมากๆ เพราะว่าปกติเนี่ยเคยใช้7ไร่ในครั้งละ7กระสอบก็ราว10กว่ากระสอบเนาะแต่รอบนี้ใช้ไปแค่7ไร่ใช้ไปแค่กี่กระสอบ6กระสอบ ใช้ไปแค่6กระสอบนะครับทั้งหมด7ไร่เนี่ยปกติต้องใช้10กว่ากระสอบ ใส่2รอบรอบละ3กระสอบ มันก็ถือว่ามันตอบสนองต่อพื้นที่ได้ดีนะครับ ก็คือเขาหากินดี เขาจะเติบโตดีนะครับ แล้วก็รวงออกมาก็เต็มดีนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆ แล้วก็สามารถสู้หญ้าได้นะครับ นี่สังเกตว่าเขาจะทะลุขึ้นมาจากหญ้าเลยนะครับ เขาสามารถสู้หญ้าได้นะครับ ไม่เหมือนข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ ที่เราทำก่อนหน้านี้ ข้าวพันธุ์เตี้ยมันสู้หญ้าไม่ค่อยได้นะครับ แต่ข้าวเหนียวดอกอเดียว สู้หญ้าได้ดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในวันถัดไปที่เราจะเก็บเกี่ยวหรือมีข่าวสารที่จะนำเสนอนะครับ เราจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ จนถึงการหุงไปการนึ่งเอาไปกินนะครับ เราจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับ นี่พื้นที่7ไร่ของเรา ข้าวแปลงนี้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแปลงดรีมแลนด์แปลงหลักนะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงปลอดสารพิษทั้งหมดนะครับ นี่ที่เห็นนี่นา7ไร่นะครับผม โอเค ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆกันเลยนะครับ เกี่ยวกับข้าวแต่ละสายพันธุ์ของเรานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ